สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเพจ เกษตรพอเพียงไร้สารพิษนะครับ ตามสโลแกนที่ว่าไร้สารพิษมีคุณภาพ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมา เรียนรู้เกี่ยวกับการทำหมัก น้ำหมักเศษอาหาร นะฮะ หรือว่าปุ๋ยหมักเศษอาหาร หรือว่า เป็นวิธีการกำจัดขยะสดนะครับขยะเปียกนะครับ นะครับ โดยที่เราจะใช้จุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับเป็นตัวย่อยสลายนะครับ เนื่องด้วยในสภาวะปัจจุบันนี้นะครับ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ มีจำนวนมากครับที่ที่มาจากขยะสดนะครับหรือว่าเศษอาหารที่อยู่ในครัวเรือนของเรานะครับ ถ้าเราไม่ กำจัดหรือว่ามาจัดการในให้ถูกวิธีนะครับ มันก็จะทำลายสิ่งแวดล้อม นะฮะ ทำให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมเสียไปนะครับทำให้น้ำเสียมีกลิ่นเหม็น นะครับ แต่ว่าถ้าเรามา จากการที่ดีนะครับ มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะฮะประโยชน์ที่ว่าคือ ทำให้พืชเพิ่มเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชนะครับ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ทำให้ บรรยากาศดีขึ้นนะครับโลกของเรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาสารพิษสารเคมีนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวัสดุหรืออุปกรณ์ในการ ทำหมักเศษอาหารนะครับ ส่วนผสมอันดับแรกคือเศษอาหารนะครับ เศษอาหารหรือว่าขยะสดนะครับ เราจะควรจะเป็น ขยะที่ที่สดนะครับออกจากออกจากครัวใหม่ๆครับ ไม่ถ้าเป็นที่ บูดแล้วหรือว่าเสียแล้วจะทำยากครับนี่ครับถ้าเป็นไปได้ก็ใช้เป็นขยะสดนะครับนะ เศษอาหารที่ว่านี้ก็มีพวกเศษผัก ผลไม้เศษข้าว เปลือกไข่กระดูก ปลากระดูกหมู ได้ทุกอย่างนะครับที่อันที่เป็นเหลือกินแล้วนะครับ เหลือใช้ เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับนะ ยกเว้นพวกพลาสติกนะไม่เอานะครับนะ อัตราส่วนก็ ประมาณเอานะครับนี่นะครับอันนี้คือส่วนผสมที่เป็นเศษอาหารนะครับ ต่อไปนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ ก็มีถังหมักนะครับ ถังหมักเป็นถังสีนะครับถังน้ำก็ได้นะครับที่มีฝาปิดนะครับ แล้วก็ข้างในจะมีตะกร้านะฮะตะกร้าก็หาซื้อตาม อ่ายี่สิบบาทนะครับทั่วไปนะครับ เราจะมาตัดปากมันออกครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในถังนะฮะ อ่า ใต้ก็จะมีร่องอยู่ครับตรงนี้จะมีช่องว่างอยู่ครับเอาไม้รองนะครับก็มีก๊อกน้ำเปิดให้น้ำออกนะครับ อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็มีมีฝาปิดนะครับตรงนี้ฝาปิดนะ เปิดปิดนะครับตรงนี้นะครับแต่เราจะเราจะทำทุกวันนะครับวันละนิดวันละนิดวันละหน่อยนะครับตรงนี้นะครับ อ่าส่วนผสมต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่สำคัญอีก ส่วนสิ่งหนึ่งครับคือ อ่าจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับหรือว่ากลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ในที่นี้นะครับเราใช้เป็นจุลินทรีย์แห้งนะครับหรือถ้าเรียก อีกแบบหนึ่งคือเป็นบุกชีรัมนะครับนะตัวนี้นะครับ คือเกิดจากการหมักของ อ่ารำพวกแกลบหรือว่าเศษฟางอะไรไม้ใบไม้นะครับผสมรำผสม อี เอ็ม หมัก หมักนะครับ เราก็จะกลายเป็นอ่าจุลินทรีย์แห้งนะครับตรงนี้ ก็ใช้เป็นตัวย่อยสลาย อ่าเศษอาหาร <coughs> ได้นะครับตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นอ่าขั้นตอนในการทำนะครับ นะครับ เราก็เริ่มจาก เอาเศษอาหาร เศษอาหารเทลงไปในถังหมักนี้นะครับ มีมากมีน้อยเทลงไปนะครับ หรือว่าเราจะทำเป็นชั้นๆก็ได้นะครับเอา จะสาธิตแบบทำเป็นชั้นๆให้นะครับ อ่านี่ชั้นที่หนึ่งครับ จากแล้ว จากนั้นก็เอาบุกชีรำนะครับ หรือว่าจุลินทรีย์แห้งนะครับ ที่เราหมัก หมักแล้วนะครับ โรยเข้าไปนะครับ แล้วก็จากนั้นทำเป็นชั้นต่อไปนะครับ เทลงไปอีกนะฮะ มาตอบตอบก่อนตอบตอบก่อน ทำเป็นชั้นๆนะครับนี่นะครับนะ วันนี้ชั้นหนึ่งชั้นพรุ่งนี้อีกหนึ่งชั้นวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งชั้นนะครับจนเต็มนะเต็มถังนี้นะฮะ เพราะว่าในบ้านเราเศษอาหารมีไม่เยอะนะครับ ถ้าทำทีเดียวแล้วก็ไม่พอนะครับ ทำนะครับสามสี่ห้าวันก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ จุลินทรีย์ก็จะทำงานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอา มันยังไม่เต็มนะครับ พอไม่ยังไม่เต็มเราก็จะเอาเอาแผ่นพลาสติกนะฮะหรือว่าถุงยาง คลุมไว้ก่อนนะครับปิดไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้นะครับ ก๊อก อ่านะครับ เดี๋ยวแล้วก็วันต่อไปนะครับ เราก็จะมา มาใส่ทำแบบนี้ครับ จนให้มันเต็มถังตรงนี้นะครับ พอเต็มถังก็ปิดฝาไว้นะครับสัก จากนั้นก็หมักไว้ อ่าเจ็ดถึงสิบสิบวันนะครับ หรือว่าสองอาทิตย์ก็ได้นะครับนะฮะ ก็สามารถนำเอาเศษอาหารตรงนี้เอาไปตากแห้ง หรือว่าไปฝังกลบนะฮะ ในระหว่างเจ็ดวันนี้นะมันก็จะมีน้ำออกมาข้างล่างนี้นะ นะ แล้วก็เปิดก๊อก เอาขวดมาใส่ครับ แล้วก็ตะแคงนี่ฮะน้ำก็จะไหลออกมานะครับ ก็เอาน้ำตรงนั้นนะครับ ไปทำเป็นปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่านะครับ ต่อ พอเราหมักไปครบ อ่า สิบวันถึงว่าหรือว่าสองอาทิตย์นะครับ เราก็จะดึงไอ้ตัวนี้ออกครับ ดึงตะกร้าออก หรือดึงดึงดึงเศษอาหารออกนะครับ มันเกิดจากการย่อยสลายการหมักแล้วนะครับ อ่ากลิ่นหนึ่งมันจะเป็นกลิ่นอมเปรี้ยวนะครับ ไม่ใช่กลิ่นมีกลิ่นเน่าเหม็นนะครับอ่าส่วนส่วนที่เป็นน้ำก็จะไหลลงไปข้างล่างนะฮะ ไหลลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ผสมน้ำนะครับ ใส่ตามท่อน้ำ บำบัดน้ำเสียอ่าป้องกันน้ำอุดตันตามบ้านเรือนเราได้นะครับตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ เราเทเศษอาหารลงไปในในที่โดยตรงนะครับ มันจะเกิดสิ่งเน่าเหม็นนะสิ่งที่ได้กลับคืนมาคือกลิ่นกินเหม็นสภาวะแวดล้อมไม่ดีนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำแบบ ง่ายๆนะครับ แบบไม่ง่ายครับ ถ้าคน ที่มีความต้องการจะเรียนรู้นะฮะหรือว่าค้นพบค้นหา แก้ไขปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราในทางที่ดีนะครับ ก็จะทำสำเร็จนะครับอ่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่าถ้า สนใจหรือว่ามีความคิดเห็นติชมอะไรก็สามารถ แสดงความคิดเห็นลงไปใต้คลิปนี้เลยได้เลยนะครับอ่าหรือว่าถ้า สนใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ท่านได้ ได้พลาดการรับชมในคลิปคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่นะครับ การทำเกษตรที่มี เป็นธรรมชาติ ไร้สารพิษนะครับ ไม่ได้ใช้สารพิษสารเคมีในการ ดำรงชีวิตนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม นะฮะทำให้สิ่งแวดล้อมอยู่กับเราไปนานๆสภาพอากาศที่เราสูดดมเข้าไปทุกวันก็จะดีนะครับเราเราไม่ต้องใช้สารพิษสารเคมี นะครับผม อ่า ก็ท้ายนี้ก็ขอปิดท้าย ปิดท้ายด้วยการอ่า ชมอ่าพืชผักหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับ นะฮะไปพลางๆ แล้วก็จะลากันไปเลยนะครับ เป็น ไม้ที่เราใช้ นะฮะธรรมชาตินะครับไม่มีเคมีนะครับแบบธรรมชาติแบบ มีพื้นที่น้อยๆเราก็สามารถทำได้นะครับนี้นะ นี่ก็เป็นข้างบ้านนะครับทำแบบพอเพียงครับไม่ต้อง เยอะนะเพราะว่าเราไม่มีพื้นที่นะฮะ เรามีพื้นที่น้อยก็ทำน้อยแบบพอเพียงนะฮะ ปลูกอะไรหลายๆอย่างนะฮะ ใบสะระแหน่ ผักไผ่นะครับ ผักชีต้นหอม ผักกาดเขียวนะครับนี่นะครับปลูกหลายๆอย่างเอานะครับ แบบพอเพียงนะไม่ต้องพึ่งพา สารพิษสารเคมีนะครับอ่า อ่าเอาละครับลากันตรงนี้นะครับอ่าสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านนะฮะ อ่าพบแต่ความสุขนะฮะ ก็คือมีกินมีใช้ แล้วก็มีสุขนะครับ ขอบพระคุณครับผมครับสวัสดีครับ